ไป
มาปะเน่า
มีนะ
ปลาเน่านะลูก
เดินตามยายไปเลยค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะพามาจับปลา
มันคืออะไรเนี่ย
โอ้ยดุง อันนี้คือ ภาษากลางเรียกว่าอะไร รู้แต่ภาษาอีสานน่ะ ตาก็เอาอันนี้มาดักดักปลาไว้ไง หนูมาฝั่งนี้ก่อนมาฝั่งนี้
ว่าจะตกแล้วอ่ะ
ตกไม่เป็นไรก็พิงอันใส่รองเท้าบูทไง
มายายไม่ก็ ยายไม่ใส่รองเท้าบูทอ่ะ
<laughs> ยายทำไมไม่ใส่รองเท้าบูทอ่ะ <laughs>
อืม
เอากระโดดเลยค่ะ ท่วมรองเท้าหรือเปล่าเดี๋ยวแม่อุ้มไปก่อนแม่อุ้มก่อน
ตกเด้โทรศัพท์
ฮะ
โทรศัพท์ตกใส่น้ำนะ
อะตุ่ม
หมวกตกแล้ว
หมวกตกแล้ว เอาเดินตามยายไปเลยไป อุ้ยน้ำขึ้นหลายแถสีบ้าเกี้ยวเขาจังใด คือแม่
เอาเปียกน้ำ
ตูนพี่อันดูรถเกี่ยวข้าว สีขาวๆนู่นนะเห็นไหม
เอาออกไปน้ำรถรถแล้ว
ไป
หมามันไม่มา
เดี๋ยวมันก็มา
รออะไร
หนูเดินเดินตามตูดยายไปเลยไปไม่ต้องจับมือแล้วไป นู่นนู่นยายจะไปตักที่นู่น ไปห้ามตามมาแต้ม ไป
แล้วทำไมแต้มมันไปอ่ะ
แต่มันจะตามมาเลยค่ะ
ทำไมแต้มมันจะตามมาล่ะ
มันก็อยากมาดูปลาเหมือนกับผิงอันเลยค่ะ อุ้ยดูข้าวยายสิ
เขายังว่าท่านแก่ปานไหนอยู่พากันเกี่ยว
อันนี้เป็นสระน้ำ ข้าวเหลืองเต็มทุ่งนา จะมาตักปลาที่นี่ เดี๋ยวมาตักปลาที่นี่นะคะ ตรงนู้นก็เป็นเถียงนาเห็นเถียงไหมเถียงนา เถียงนายาย
ปลาหน้าแล้ว
ถึงปลาเน่าแล้ว แม่จะตั้งกล้องไว้ตรงนี้
มาถึงปลาหน้าแล้วอ่ะ
ค่ะ อุ้ย
อุ้ยได้ยินเสียง
<laughs>
อุ้ยมันจะจะได้ยินเหรอ
แม่ปิดไว้บ่
จะได้กระดึงขึ้นโอ้ยออกไปแล้ว
ยายบอกว่าออกไปแล้วมาดูใกล้ๆเลยมา
ได้ยินเสียงผิงอัน
มันได้ยินเสียงเรามันก็เลยตกใจ
วิ่งออกไปเลย
มานี่ลูกมา ออกไปแล้ว ไหนตาบอกว่าปลาเยอะ มา แต้มแต้มแต้มเรียกมันขึ้นมาลูก
เต็มเต็มเต็ม เต็ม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 มันจะร้อนเต็ม
มันจะร้อน
แสงแดดมา เร็วเร็ว เต็ม เต็ม ไอเต็มไอเต็มเต็ม
ปลาเน่า
ปลานาวบ่แม่
เน่าแล้วเนี่ยบ่ยามนะ ปลาหน่อยก็บ่มี เน่าเบิดนะ
มีไหมไปดูนู่นสิ เดี๋ยวแม่เอาถังไปให้ยายมา
กลัวมันจะเบรกแล้ว
ไม่ใช่ตรงนี้มันมีทางเดิน
กลัวมันจะเบรกแล้ว มากลัวมันจะเบรกแล้วอ่ะ
อะ
กลัวมันจะเบรกเรา
เด็กเล้าคืออะไร
เบรกเราคือมันกัดเรา
ไป
มาปะเน่า
มีนะ
ปลาเน่านะลูก กวางมันบ่ยามปลามันไงเลย
โอ้ย มีหอย
ปลาหน่อยตาย เบิด
ไหนตาบอกว่าจะมาหมกปลาอะไรเนี่ย
ยายปะเน่า ยายปะเน่า
อืมปลาเน่าแล้วเนี่ย
ปลาเน่าเหรอเหม็นไหม เหม็น
อามินลุกจือเลย
เหม็นตึกตือเลยนะคะ ไหนดูหน่อย
มาหนูดูหน่อย
ฮะ
มาดูหน่อย
มีแต่อะไรนี่ยาย
ทั้งหอยทั้งปลา
มีแต่หอย
แต่ปลาช่อนน้อย
มองเห็นไหมเนี่ย หอยกับปลาช่อน หอยเชอรี่พี่อัน
ฉันไม่มี
นี่ไงนี่ไง
ไม่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวยายยายเทใส่นี้ลูก ยายเทถังยายเทใส่ถัง
มัดกับมัดอัน เก่งอุบัติอุบัติ แกะออกกันกันนะ
แกะออกบ่แม่
เออ มัดเก่งแฮง
เอาบ่ได้เอาถังไปตักบ่
อย่ามัดไม้มันเก่งแฮง
หนูร้อนไหมลูก
ไม่ใช่
สิบอกกระโดดออกวะ อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อีหยัง
ว้าย
แม่สิใช่ แม่สิใช่
อุ้
ปลาช่อน
ย อุ้
ปลาช่อน
ย อุ้ย
อุ้ย
หอย
ปลาอะไรลูก
หอย
ทำไมมันกระเด้งอ่ะ
ปลาอะไรถามยายสิ
ปลาช่อน
หนูรู้จักไหมปลาอันนี้ ปลาอะไร
ปลาทับทิม
เสร็จ ปลาทับทิม
ปลาช่อน แล้วพิมพ์อะไรยายว่าปลาช่อน
ปลาทับทิม เขาไปวัดเพิ่นกะวะ มีแต่ปลาดุกเพิ่นกะวะปลาแซลมอน เดี๋ยวแม่จะล้างมือก่อน
รู้ว่าอะไร
พ่อแม่มือเปื้อน
ถึงอะไร
เดี๋ยวไม่ต้องล้าง
หนูมีเพื่อนเหมือนกัน
มาสิ
ล้างมือ เพื่อน
แม่เก็บดอกบัวให้ เอาไหม เอาดอกบัวไหม
อะไรบัว
แม่บัวยังนี่แม่
บัวมันยังบัวแก่
กินได้อยู่บ่บัวแบบนี้
ฮะ เขาได้อยู่ปะ บัวบัว
เย้ อะ อีหยังก่อนแม่
มาบัวก็สิบ่กินได้แล้วบ่ น้ำมันคือสิหลายเด้อ
คุณแม่มีกุ้งน้ำเด้นี่
คือว่าจะสิเยี่ยม
มีกุ้งตัวนั้น ที่แม่เห็นกุ้ง ปะ ระวังตกนะลูกอยู่ตรงนี้ก็พอแล้วเดี๋ยวจะตก
ไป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 
เอาไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวให้ยายเดินก่อนแล้วหนูค่อยเดินตามตูดยาย
ไปเติมน้ำ น้ำได้
ไปเถียงนา ไปทำอาหารกลางวัน
ทางนู้นอะ เสียงอะไรอ้อมไปทางนู้นอะ
น้ำเยอะ
งั้นหนูอยากอ้อมไปทางนู้น
น้ำเยอะน้ำเยอะฝั่งนู้นยายจะไป ไปดูน้ำสิ
หนูจะไปดูน้ำ
ดูตา เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวเราค่อยไป
หนูอยากไปดูน้ำอ่ะ
ดูดูดูน้ำตรงนี้ก็ได้เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปดูซิมีปลาหรือเปล่าที่น้ำไหลเนี่ย
ไม่มีปลา
ฮะ
ไม่มีปลา
ไม่มีปลาเหรอ
ไม่มีปลา หนูจะไปหายาย